สวัสดีค่ะ มาพบกันใน อี พี ที่สาม จากเพจ Let Me Tell You Tarot นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องดวงของคุณใน สาม เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เลือกกันหรือยังเอ่ย ภาพ หนึ่งถึงสี่ ชอบเลขไหน ภาพไหนคิดไว้ในใจ แล้วไปดูคำเฉลยกัน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าดวงอันนี้เป็นดวงทั่วๆไปนะคะ ถ้าจะดูส่วนตัวเฉพาะเจาะจงเฉพาะคำถามจะต้องติดต่อส่วนตัวเนอะ มีค่าครูที่ inbox ตอนนี้ แล้วเรามาคุยกันค่ะ ตอนนี้ไปดูคำเฉลยใบที่หนึ่งกันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาที่คำเฉลยใบที่หนึ่ง pickacard ในหัวข้อดวงคุณใน สาม เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เฉลยกับภาพที่หนึ่งกัน โอเค นี่เลย เรื่องการงานถามว่าจะเป็นยังไงบ้างใน สาม เดือนนี้ คนที่ยังไม่ได้งานนะคะ ไพ่มันบ่งบอกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนมีความสามารถหลายอย่าง จับนู่นทำนี่จับแพะชนแกะทำได้ แต่ทำไมตอนนี้ง่อยล่ะ ง่อยและหงอยนะ ไม่กล้าทำอะไร รู้สึกว่าตัวเองหมดทางที่จะไป หมดทาง หมดคอนแทค หมดสิ้นแล้ว ทุกอย่าง หาทางออกไม่เจอว่าจะทำอะไรดีในช่วงนี้ อยากจะบอกว่าตัวคุณนะคะเป็นคนเก่ง แต่อย่าจนอย่าแค่นี้สิ คุณลองหางานจากคนรอบๆข้างดู ไม่ว่าจะเป็นจากในเพื่อน ในโซเชียล จากเพื่อนใน ไลน์ ลองถามเลยค่ะว่ามีอะไรให้ทำบ้างเนาะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วคนที่มีงานอยู่แล้วล่ะ ตัวคุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ให้ทำ แล้วก็จะรู้สึกว่าโหงานนี้มันยากมากเลย จะต้องใช้ความสามารถหลายอย่าง คุณระดมทีมได้นะ ตัวเจ้านายอ่ะ เขาสั่งมา เขาถามว่าเขาช่วยเหลืออะไรคุณได้ไหม เขาช่วยไม่ได้ ตัวคุณนี่แหละที่จะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง แต่ตั้งทีมได้ คุณมีลูกน้องที่เก่ง คุณมีลูกน้องที่มีความสามารถ รวมทีม รวมหัว รวมพลังกันเลยค่ะ ในการทำงาน โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย คุณได้แสดงฝีมือเต็มที่แน่ๆ ถือว่างานไปโลดนะ ช่วงแรกๆอาจจะติดขัดหน่อยในเดือนที่สองนะคะ คือเดือนกุมภาพันธ์อาจจะแบบคิดไม่ออกเริ่มตอนใหม่ๆเนี่ย อาจจะแบบหูมีไฟเยอะเลย ความคิดสมองโปรเจกต์ เอ่อ ความสามารถระดมหัวสมองไอเดีย โหบรรเจิดมาก แต่เดือนที่สองอาจจะแบบมันมาเยอะเกินไปอ่ะ มันคิดไม่ออกว่าแบบเฮ้ย อันนี้มันจะเอามาทำอะไรดี อันนู้นล่ะจะจับอะไรดี แต่จริงๆคุณทำได้ ค่อยๆคิดนะคะ ลูกทีมเป็นลูกทีมที่ดี ช่วยกันได้ ทำงานเป็นทีมถือว่ารุ่งค่ะ ในสามเดือนนี้ สำหรับเรื่องความรักจะเป็นยังไง เอ่อ มีคนคอมเมนต์เข้ามาเนอะ ความรักจะเป็นยังไง ควรหยุดหรือจะไปต่อดี ไพ่มันบ่งบอกว่าช่วงเนี้ยคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจค่ะ ว่าเลือกที่จะไปต่อหรือจะไม่ไปต่อดี แต่ไพ่บ่งบอกว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะ เพราะคุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ดีกว่าสำหรับตัวคุณเองค่ะ ไพ่มันบอกว่าช่วงนี้อาจจะคุยคุยไปก่อน ดูทีท่าไปก่อน สวยๆ อยู่คนเดียวไม่มีอะไรเสียหาย จนกว่าจะเลือกที่ที่ที่ถูกใจที่สุด แล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง อย่าเพิ่งผลีผลามนะคะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกเอ่ย สุขภาพในสามเดือนจากนี้จะเป็นยังไง ระวังเรื่องความเครียด บ่าไหล่หลัง แล้วก็สายตานะคะ อันนี้จะเป็นจุดอ่อนมากโดยเฉพาะในเรื่องสายตา พยายามถ้าจะขับรถเองเนี่ย พยายามอย่าขับรถกลางคืนจะมีปัญหาได้เนาะ แล้วก็ในเรื่องสุขภาพเรื่องท้องนะคะ อย่ากินกลางคืน มีโอกาสเป็นกรดไหลย้อน ปวดท้อง เอ่อ กระเพาะอาหาร ปวดท้องประจำเดือนได้ การเคลื่อนไหวไม่สะดวกอาจจะเป็นในเรื่องของ หนึ่ง บ่าไหล่หลัง ออฟฟิศซินโดรม ขา มีอาการที่ขา เจ็บขา ปวดขา พยายามใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าสุขภาพ อย่าเป็นรองเท้าส้นสูงเนอะ แล้วก็โชคลาภล่ะ โชคลาภมาจากการเจรจานะคะของคุณ เจรจาดี ติดต่อสื่อสารเข้ากับคนหมู่มาก หา อ่า ทีมที่จะทำงานด้วย หาสังคมใหม่ๆ ที่จะเปิดตัวว่าเราจะทำอะไรดีสำหรับตัวงาน มีโอกาสทางนั้นเนอะ แล้วก็คนที่ทำพวกบ้านเช่า ทำเรื่องหุ้น อสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ค่ะ โชคดีนะคะสำหรับคนเลือกกองที่หนึ่ง ไปค่ะ ต่อไปกองที่สอง ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ กลับมาเฉลยใบที่สองกับดวงในสามเดือนของคุณข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนี่เลย คนที่เลือกกองที่สองสำหรับเรื่องการงานคนที่มีงานอยู่แล้ว มีโอกาสจะได้โยกย้ายนะ เพราะคุณโชว์ศักยภาพความโดดเด่นในตัวคุณ แล้วมีคนเห็นเข้าตากรรมการน่ะ อยากชวนไปทำงานด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องโชว์ผลงาน พยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองโดดเด่น สมมุติคุณเก่ง ไพ่มันบ่งบอกในเรื่องของการต่างประเทศเนาะ ขยายตัวในเรื่องต่างประเทศ โชว์เลยค่ะ ความสามารถภาษาอังกฤษดีแค่ไหน ความสามารถในเรื่อง เอ่อ เอกสาร ความสามารถในเรื่องของการติดต่อเจรจา โพสต์ลงไปเยอะๆ โชว์ให้คนอื่นเห็น ไม่ว่าจะเจอลูกค้า คู่ค้า หรือเพื่อนร่วมงาน ก็โชว์ไปเลย ไม่เห็นเป็นไร กับเพื่อนก็ได้ มันเราไม่รู้หรอกการติดต่อมันจะมาจากทางไหนบ้าง แต่คุณมีโอกาสนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้งาน เช่นกัน ตัวในเรซูเม่คุณก็ต้องลงไปเลยค่ะว่าความสามารถตรงเนี้ยของคุณโดดเด่นจริงๆ ในเรื่องภาษา อ่ะ ภาษาอังกฤษเป็นยังไงบ้าง ทำมากี่ปีแล้ว แล้วก็สามารถ คอมมูนิเคต ได้ระดับไหนแค่ไหน ผลงานในออฟฟิศเก่าที่ทำมา ลงในเรซูเม่ให้ชัดเจนนะคะ ขยันโพสต์โชว์ให้ Headhunter เห็น Headhunter เห็น อย่าเหนียมอายว่า โอ้ เราได้แค่นี้ แค่นี้ มันไม่ใช่ตัวคุณสามารถพัฒนาศักยภาพได้อีก ถ้าไม่มั่นใจเรียนเพิ่มเติมไปสิได้ หรือคนที่ทำงานในสายอาชีพของเรื่องภาษา เป็นครูสอนภาษาได้นะ มีโอกาสนะคะ ขอให้โชคดีละกัน สำหรับเรื่องการเงินใช้เยอะมาก ย้ำจริงนะว่าเกณฑ์คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะมาก ของมันต้องมี ของมันต้องซื้อ โหช่วงนี้เซลล์ไม่ได้ละ ต้องจัดคำนี้เลยวนเวียนอยู่ในสมอง เครียดก็ซื้อด้วย วางแผนเรื่องการเงินดีๆนะคะ หมดตัวได้ในสามเดือนนี้เลยนะ ระมัดระวังหน่อยนะคะ แต่เช่นการการลงทุน ถ้าคุณนำเงินไปลงทุนเนี่ย ก็มีโอกาสได้เยอะ High risk high return อย่างนี้เลย แต่ความเสี่ยงก็สูงอะ ระมัดระวัง โดยเฉพาะคนที่บอกว่าเอาเงินไปลงกับเรื่องอะไรที่มันแบบ ตัวเองนึกออกปะ มันเป็นเรื่องที่แบบได้เงินง่ายๆ อะไรที่แบบลงทุนคิดว่าเดี๋ยวมันก็ได้กลับคืนมา อันนี้ระมัดระวังอันตราย คุณมีโอกาสได้จริง แต่คุณก็มีโอกาสเสียเหมือนกันนะคะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนอะ เสียแล้วมันเสียเยอะจริงๆ มีเกณฑ์เรื่องการใช้เงินเยอะอะนะ แต่ถ้าจะลงทุนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในเรื่องการทำงาน ถือว่าเจริญดีค่ะ ใช้ได้ แล้วในเรื่องอะไรต่ออีก เรื่องความรัก คนที่โสดอยู่ มีโอกาสที่จะมีคนแนะนำ คนที่น่าสนใจมาให้ คนที่มีศักยภาพโดดเด่น คนที่โสดอาจจะมีอายุมากกว่า มีความสามารถเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นพ่อสื่อแม่สื่อนี่แหละที่แนะนำมาให้เนอะ ลองศึกษาดูใจกันไปได้ แล้วคนที่มีแฟนแล้วล่ะความรักจะเป็นยังไง มีคนส่งคำถามมา อ่า ส่งเข้ามาว่าความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาไหม เอ่อ มีคนเข้ามาไหมบอกแล้ว มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยนะ ในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยสำหรับเรื่องความรักของคนที่คบอยู่ล่ะ คนที่คบอยู่กันนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น อาจจะถึงขั้น อ่ะ คุยกันเรื่องความมั่นคงของชีวิต คุยกันเรื่องของการแต่งงาน คุยกันเรื่องในเรื่องของทำยังไง เอ๊ะ เราจะหาเงินร่วมกัน หรือเปิดงานร่วมกัน ทำงานร่วมกันได้ อย่างนี้ก็ได้นะ มีความมั่นคงพัฒนาไปเรื่องแนวบวกให้มากขึ้นในเรื่องความรัก อาจจะเน้นในเรื่องความมั่นคงเรื่องการงานหน่อยนะคะ มีเรื่องอะไรอีก เรื่องสุขภาพถือว่าแข็งแรงดีค่ะ ระมัดระวังเรื่อง เอ่อ ความดันไว้ละกันกับความอ้วน คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดอะไรประมาณเนี้ย แต่ถือว่าสุขภาพโดยทั่วไปยังแข็งแรงดีอยู่นะ เอ่อ มีเรื่องอะไรอีกสำหรับคนเลือกกองที่สอง ขยายตัว อ่ะ อ่า ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน อ่ะ เพิ่มเสริมอีกนิดนึงละกัน ถ้าใครมีลูกน้อง ลูกน้องจะแข็งข้อนะ ระมัดระวังไว้ นางคิดว่านางเก่งแล้วอะ นางทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเก่งกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะแข็งข้อ เขาอาจมีโอกาสที่จะออกไปตั้งงาน หรือออกไปทำงานที่อื่น ตั้งบริษัทเองมาเป็นคู่แข่งกับคุณด้วยก็ได้ ให้ระมัดระวังไว้นะคะ แต่ยังไงก็ตาม ดวงของคนที่เลือกกองที่สองในสามเดือนข้างหน้าเนี่ย ถือว่าการงานโดดเด่นมากเชียว ความรักอาจจะ เอ่อ โดดเด่นเหมือนกันดีเหมือนกัน แต่เน้นๆในเรื่องของการพัฒนาความมั่นคงในชีวิตคู่มากกว่า เน้นในเรื่องงานเนอะ อาจจะไม่ไม่ค่อยมีความรักไม่ค่อยหวานแหววกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกองที่สามกันดีกว่า สวัสดีค่ะ มาดูคำเฉลยใบที่สามกันนะ ใครเลือกกองที่สาม แมว คนกองที่สามในชีวิตในสามเดือนข้างหน้าเนี้ยจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะคะ สำหรับเรื่องการงานคนที่มีงานอยู่แล้วอ่ะ ช่วงนี้อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งว่างานทำไมงานมันเยอะ ดูโปรเจกต์เยอะ เป็นโปรเจกต์วาดฝัน แล้วที่เราจะต้องเข้าไปทำรับผิดชอบ แต่รู้สึกว่างานมันไม่คืบหน้างานมันไม่เดิน หรืองานมันสะดุด มันจริงหรือเปล่า เพราะไพ่มันบ่งบอกว่าคุณปล่อยให้งานมันยืดเยื้อคาราคาซัง ทำเอื่อยเอื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เพราะคุณไม่ค่อยอยากทำงานตรงนี้ ไม่ ไม่อยากได้ เอ่อ ไม่อยากทำงานโปรเจกต์นี้ หรืองานที่ได้รับมอบหมายมามันไม่ถูกใจอ่ะ คุณรู้สึกว่าแบบ โอ้ มันเหนื่อยภาระมันเยอะจังเลย เพราะช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะ ไม่ได้ เพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าคุณต้องรีบทำ เพราะไม่งั้นดินจะพอกหางหมู งานมันจะเพิ่มขึ้นแล้วจะทำไม่ทันนะ ตอนนี้มีงานดีกว่าไม่มีจำไว้นะคะ สำหรับเรื่องของการเงิน อ่ะ คนที่ยังขอโทษที กลับไปเรื่องคนที่ยังไม่ได้งาน ช่วงนี้งานที่เข้ามาสมัครไปที่เรียกมาเราอาจจะไม่ถูกใจนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าทำไปก่อนเถอะ เงินอาจจะยังไม่ได้อย่างที่ต้องการ หรืองานอาจจะไม่ใช่แบบในสเปคที่เราเคยทำงานที่แบบบอกว่าอ๋อเราไม่ถนัดเราไม่เคยทำ แต่ตอนนี้มีงานดีกว่าไม่มีทำไปก่อนนะคะ แล้วก็เป็นงานที่แบบเราจะต้องรับผิดชอบเยอะอะ ตัดสินใจเยอะ เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นงานหนัก อาจจะไม่คุ้มกับเงินที่คุณคิดว่าได้ เอ่อ จะได้มาก ควรจะได้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็แนะนำว่า มันเป็นทางเลือกของคุณเนาะ แต่พี่ที่พี่แนะนำได้ว่าควรจะทำไปก่อนนะคะ ในสามเดือนข้างหน้านี้มีโอกาสได้งานค่ะ สำหรับเรื่องการเงิน มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย เห็นแล้วแบบออนไลน์อย่างเงี้ย หนึ่งเดือนหนึ่ง สองเดือนสองเนี่ย อย่าเปิดเข้าไปเชียว มีเกณฑ์ช้อปปิ้งกระจาย เพราะเห็นแล้วแบบวาดฝันไว้เลย ฉันอยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่พลิกไว้ ใส่ตะกร้าไว้ ถึงเวลาจิ้มจิ้มจิ้ม ล้มละลายไม่รู้ตัวนะตัวเอง ระวังเรื่องการเงินดีๆนะคะ แต่มันบอกว่าใครที่ทำงานในเรื่องของการตัดสินใจการแก้ปัญหา หรืองานในแนวของ ครีเอทีฟ การใช้สมองสร้างสรรค์ไอเดียอย่างเงี้ย ถือว่าดีค่ะ อืม เงินจะได้จาก เอ่อ ในเรื่องของแบบนี้แหละ การค้าขายออนไลน์ก็ได้นะ ถือว่าดีเช่นกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะแบบเบื่อคู่อ่ะ ไม่พอใจ เพราะเขาหมกมุ่นกับเรื่องงาน หมกมุ่นกับเรื่องของ เอ่อ การทำงาน ความคิดสร้างสรรค์ หรือวาดฝันโครงการอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้ไม่มีเวลากับคุณ หรือเขาอาจจะต้องไปทำงานทางไกล ทำให้ตัวคุณเหงาหงอยเศร้าสร้อยอยู่คนเดียว ให้โอกาสเขาหน่อยนะตัวเอง สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ถามว่าอย่างเงี้ยจะมีคนเข้ามาหาเขาไหม ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหา แต่ไพ่บอกว่าอยู่บ้านเฉยๆ ใครจะไปเจอล่ะ ถูกไหม ต้องออกไปข้างนอก ออกไปหาคนอื่น ออกไปหาสังคม ออกไปหากิจกรรมทำ แล้วคุณถึงจะมีโอกาสเจอค่ะ ในที่ทำงานก็อย่ามัวแต่บ้านที่ทำงาน บ้านที่ทำงาน มันจะไปเจอใครเจอแต่คนขับรถไฟฟ้ากับคนขับรถเมล์เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นต้องออกไปทำ อ่ะ วันเสาร์อาทิตย์ออกไปวิ่งดูซิ หรือออกไป เอ่อ กินข้าว ออกไปคาเฟ่คาเฟ่อย่างเงี้ย อืม มีโอกาสได้เจอ แต่ไพ่บ่งบอกว่าคุณมีโอกาสได้เจอในสายงานมากกว่านะ เพราะนั้นแต่งตัวสวยจัดเต็มแต่งตัวหล่อเนี้ยบทุกวันเลยละกันนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพระวังเรื่องขาเข่าเอาไว้ให้ดี แล้วก็ความเครียดเนาะ บ่าไหล่หลังออฟฟิศซินโดรมปกติอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง เพียงแต่เป็นโรคน่ารำคาญจุกจิกหน่อย บ่าไหล่หลัง แล้วก็ขาเข่านะคะ พยายามนั่งอย่า เอ่อ นั่งนานๆ โดยที่ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนท่า position ต้องนั่งแล้วเปลี่ยนท่าบ่อยๆนะคะ ออกกำลังกายในที่ออฟฟิศนิดนึง ยกกงยกขายกแขน ยกขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ใต้โต๊ะ มันจะได้ช่วยยืดกล้ามเนื้อค่ะ จบแล้วสำหรับกองที่สาม เดี๋ยวเราไปดูกองที่สี่กันค่ะ ค่ะ กลับมาที่กองที่สี่ ใครที่เลือกกองที่สี่ไว้เอ่ย เฉลยกันตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่เอาไว้ จะบอกว่าเรื่องการงานนะ คนที่ยังทำงานอยู่ จะหนักไปในเรื่องของการตัดสินใจ การต้องแก้ปัญหา การที่ต้องทุ่มเทสุดตัวในเรื่องทำ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ในช่วง สอง เดือนแรกอาจจะแบบมีไฟฮึกเหิมทำนู่นนี่ตลอดเวลา แต่พอเดือนสุดท้ายมันหมดไฟแล้วตัวเองมันเหนื่อยมันเพลียเหลือเกินเนาะ เพราะฉะนั้น สอง เดือนแรกเซฟไว้หน่อยละกันนะคะ การทำงานเนี่ยหนักไปในเรื่องของอะไรบ้าง การแก้ไขปัญหา การหาข้อมูล การเจรจา เพราะว่าการตัดสินใจของคุณน่ะมันจะ based on document based on information ที่มันจะต้องเป๊ะๆนะคะ เพราะฉะนั้นหาข้อมูลดีๆก่อน แล้วค่อยตัดสินใจนะ แล้วเวลาคุณทำน่ะ เจ้านายอาจจะ เป๊ะหน่อยอ่ะ จะต้อง คุณจะต้องเวลาเสนองาน ทำ report ทำรายงาน ต้องมีที่อ้างอิง สถิติตัวเลขต้องตรงนะคะ ก่อนเสนองาน ส่วนลูกน้องเนี่ยอาจจะช่วยอะไรมากไม่ได้ มันก็ทำแบบเรื่อยๆเอื่อยๆ อ้าวเช้าชามเย็นชามประมาณนี้นะคะ ตัวเราเองอัตตาหิอัตโนนาโถอีกแล้ว ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจ้าตัวเอง สู้ๆ แต่สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ มีโอกาสได้งานในเดือนสุดท้ายของเดือนที่สามนะคะ เดือนแรกเนี่ยอาจจะเหมือนกำลังพูดอะติดต่อเจรจา พยายามที่จะ present ขายตัวเองอยู่นะคะ เดือนที่สองนี่หรือคุณจะต้องไปพึ่งพาคนอื่นโดยเฉพาะผู้หญิงเก่ง เนาะ ผู้หญิงคนที่มีอายุมีอำนาจ เขาจะเป็นคนช่วยเหลือคุณได้ แต่มีโอกาสได้งานในเดือนที่สามค่ะ สองเดือนแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะท้อ แต่ว่าสู้นะ มีโอกาสได้งานจริงๆค่ะ สำหรับเรื่องการเงิน การเงินมีเกณฑ์ว่าเครียดเราใช้กระจุยเลย เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าห้ามเครียด เครียดได้ แต่ว่าอย่าเอากระเป๋าตังค์ไว้ใกล้ตัว อย่าเปิดออนไลน์ อย่าช้อปปิ้ง มีเกณฑ์ล้มละลาย จ่ายแหลก จ่ายแบบหืม ผลิตเงินได้เองเลยอะ ผลิตบัตรได้ ต้องระงับระงับอารมณ์หน่อยนะคะ พยายามอย่าไปดูนะ ช้อปปง Shopee ออนไลน์เนี่ย หมดตัวจริงนะตัวเอง การเงินมีเกณฑ์ใช้เยอะโดยเฉพาะ คนใจอ่อนนะคะ ถ้ามีใครมาขอยืม มาขอความช่วยเหลือ เขาพูดดี เขาพูดแบบโหน่าสงสารชีวิต เป็นวงเวียนชีวิตช่องสามแบบ คุณก็อดไม่ได้อะ ทั้งๆที่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ช่วย จะไม่ให้ อดไม่ได้ที่จะให้เขาจริงๆ เพราะฉะนั้นดาแนะนำว่านะ ให้เท่าที่ให้ได้ ก็คือให้แล้วคิดว่าไม่ลำบาก เอาว่าคุณไม่ลำบากอะ ดาไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าให้เราไม่ลำบาก ให้คิดว่าให้เราตัดใจให้ไปเลยอะ ไม่ได้คิดว่าจะเอาคืนนะคะ ก็ถือว่าทำบุญละกันเนอะ สำหรับเรื่องของ การเงินไปแล้ว การงานไปแล้ว ความรักคนมีคู่ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ระวังในเรื่องของคุณจะขี้ระแวง ขี้หึง โดยเฉพาะในเรื่องของมือที่สาม อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ คุณอาจจะจินตนาการไปเอง คิดมากไป เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ แฟนคุณเป็นคนมีเสน่ห์ พูดคุย แต่งตัวดี มีคนเข้าหา เข้าสังคมบ่อย คุณก็เลยคิดว่า โห เดี๋ยวมันจะต้องมีแน่ๆเลย อย่าเพิ่งคิดไปจินตนาการไปไกลขนาดนั้น คุยกันก่อน เคลียร์ให้ดีๆนะคะ คุณเป็นคนธาตุไฟในสามเดือนนี้ เพราะฉะนั้นคุยตรงๆ แล้วก็ค่อยๆดู ไม่ใช่เอะอะโวยวายอย่างเดียวนะตัวเอง สำหรับคนที่โสดมีเกณฑ์ไหม คนโสดก็เตาะไปเรื่อยๆ <laughs> คุยไปเรื่อยๆก่อน เจอใครก็ลองคุยไป มีเป็นช่วงที่ศึกษากันไปก่อนเนาะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะเลือก เพราะฉะนั้นต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาแหละ ก็มีเกณฑ์ในสามเดือนนี้ แต่ต้องค่อยๆดู อาจจะเป็นแค่การคุยผิวเผิน ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึก คุยไปแล้วก็อาจจะไม่ถูกใจ เพราะคุณเป็นบอกแล้วไง สามเดือนนี้คุณเป็นคนธาตุไฟก็คุยแล้วไม่พอใจก็ชิ่ง คุยแล้วไม่พอใจก็ไปก่อน หาต่อ หาใหม่ได้เนอะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเจอในออนไลน์เนี่ยค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องสายตา บ่าไหล่หลัง เท่านั้นเอง แล้วก็ความเครียด เอ๊ะ คนทั้งสี่กองนี่ส่วนมากจะมีในเรื่องของความเครียดทั้งนั้นเลยนะ ก็ระมัดระวังในเรื่องสายตาไว้ละกันนะคะ ปวดหัวไมเกรนด้วยเพิ่มนิดนึงละกัน ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง แต่ว่าก็รักษาสุขภาพดีๆละกันนะคะ จบไปแล้วสำหรับ pickacard ในเรื่องดวงคุณในสามเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ไปลองดูกันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกัน อี พี หน้า